สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พี่นิดก็ลงมาทำคลิปข้างล่างอันข้างหน้าบริษัทบ้านไม่รู้ป้า หน้าบ้านป้าข้างล่างนะ มันเป็นความลับเนาะ ที่เราได้รู้ เราเก็บไว้คนเดียว ตายไปก็เอาไปไม่ได้นะคะแต่เราอยากจะให้คนอื่นได้รู้ด้วยแต่ว่าใครได้เขาเรียกว่าศีลเสมอกันเราจะได้เจอกัน เราจะได้รู้ความลับแน่นอนค่ะแต่ ถ้าศีลไม่เสมอกันจะไม่มีทางได้รู้คือใครที่ค้าขายค่ะเราก็อธิษฐานจิตนะคะให้เจอกัลยาณมิตรที่ค้าขายออนไลน์หรือออฟไลน์ต่างๆนะให้เขาได้มารู้ความลับนี้นะอ่ะ เนื่องจากวันนั้นน่ะพี่นิดไปปกติพี่รู้พี่เรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะทุกคน แล้วพี่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศแม่นางกวักนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีอยู่ในห้องพี่ไม่ว่าจะเป็นพระสังกัจจายพระศรีวลีนะคะ ในหลักการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อาจจะมีเสียงจักรวาลรบกวนนะอ่า มาสายนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือต้องทำความดีค่ะ เราต้องเป็นคนดีก่อนเราต้องคิดดีพูดดีทำดีก่อนให้แต่สิ่งดีๆโดยที่เราไม่ตีใครไม่ดูถูกใครไม่ว่าใครค่ะนะมาสายนี้ห้ามโกรธห้ามด่าห้ามว่าเด็ดขาดค่ะห้ามดูถูกคนอื่นด้วยนะคะมาสายนี้จะไม่จะไม่ว่าใครเลยค่ะนะอ่ะหรือกรรมใดที่อาจคิดว่าเรา พูดถึงคุณนะคะแต่เราบอกเลยว่า ไม่ ไม่มีเจตนาใดๆนะคะ ในการที่จะว่าหรืออะไรใครเพราะว่าไม่เคยว่าใครอยู่แล้วค่ะเพราะส่วนมากทำแต่ความดีอยู่แล้วค่ะนะคะให้แต่สิ่งดีๆนะคะ เนี่ยก็เลยทำให้พี่เจอหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วคุณทำจิตใจให้ดีเวลาออกหรือเวลาค้าขายค่ะ สวดเป็นประจำค่ะ สวดในใจก็ได้ทุกวันหรือคุณไป search หาในช่อง YouTube ได้ได้เลยนะคะ เขาเรียกว่า สวดเป็นประจำค่ะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัวมีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดีมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมที่สำคัญค้าขายดีขายดีขายหมด เพิ่มบุญบารมีแก่สรรพสัตว์วิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้นอย่างน้อยคุณจะมีความสุขค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่มีความสุขใช่ไหมเราก็จะไม่สามารถทำขับเคลื่อนทำอะไรได้ดีเลยค่ะ ทำไมเราต้องมีความสุข นะ เพราะเราต้องใช้ความสุข ถ้าจิตใจเราดีเราออกไปค้าขายเราก็จะสบายใจหรือเราทำงานอะไรมันก็จะราบรื่นอ่ะ ให้เราบูชาพระก่อนนะคะอันดับแรกนะคะพี่นั่งยังไงดีวะ คือ เรารู้สึกว่าเราทำแต่ มุมเดิมๆอ่ะว่าอายไปดิพี่น้อง <laughs> ถ้าเราคิดจะมาเป็น ทำงานสายนี้ค่ะทำ อาจจะเห็นกางเกงพี่นะ มันผูกมา หามุมใหม่มักสว่างกัน อ่ะ ทำให้จักรวาลรับรู้ไปเลยนะคะ ให้พระแม่ธรณี เพราะว่าเราจะสวด ให้กับพระแม่ธรณีด้วย พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมัง ชีวิตังปูเชมิ สังฆังปูเชมิ ให้เรากราบในใจก็ได้นะคะทุกคน พุทธังวันทามิกราบธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ วันนี้เราอยากรวยอ่ะ เราก็ต้องพึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลงมือทำงาน คารุปัจญาจาจริยคุณังวันทามิ มาตา ปิตุนังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ แล้วก็คำ บทสมาทานศีลห้า วันนี้พี่นิดใช้เสียงเยอะมาก เราขอโทษมากนะคะ ที่ใช้น้ำเสียงเยอะนะ เดี๋ยวเราทำงานคลิปนี้เสร็จก็ ให้ให้เดี๋ยวพาเธอไปเที่ยวแล้วนะ จะให้รางวัลเธอแล้วนะ อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยปัชฌมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลำดับต่อไปนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานบารมีร่วมพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระปัจเจก พระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยหนุนในการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิของเราให้มีอานุภาพเต็มพลัง อันนี้คือคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะคะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา สวดสามจบนะคะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา บูชาหลวงปู่ดูค่ะ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย แล้วต่อมาคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ ทำแบบนี้เป็นประจำ โห มี มีแต่รวยกับรวยเงินทองไหลมาเทมาค้าขายดี เชื่อเถอะค่ะนะคะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอัคคีคณังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ ให้สวดทั้งหมดนะคะสามจบ แล้วเราก็นั่งสมาธิ <laughs> มันมันอยู่ข้างนอกนะอยากจะพาทุกคนนั่งสมาธิด้วยดูนั่งใส่กางเกงขาสั้น <laughs> เดี๋ยวสวดในใจสามจบกันนะทุกคน อ่ะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมทะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีคณังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิให้นั่งสมาธินะคะ ใครที่เกิดวันอาทิตย์ให้ท่องหกจบ วันจันทร์ สิบห้าวันอังคาร แปด วันพุธสิบเจ็ดวันพฤหัสสิบสาม วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์สิบ แล้วก็นั่งสมาธิห้าถึงสิบนาทีแล้วจึงกล่าวคำอธิษฐานแผ่บุญในสามแดนโลกธาตุขอให้เทพเทวามนุษย์และสรรพสัตว์ได้รับบุญส่วนกุศลในครั้งนี้อ่ะโอ้ยแปดวินาทีแล้วคุณ นั่งก็นั่งสมาธิ มันอยู่ข้างนอกโอ้พูดเลยค่ะ หน่อยมันตัดผมหนารัก ทำคลิปลุง <laughs> อ่ะ ทำทำคลิป แบ่งปันธรรมะ ช่วยเออช่วยเหลือคนผู้คน ทำคลิปธรรมะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเราสวดเป็นประจำแล้วใช่ไหม ที่เหลือให้เราทำจิตใจคือปล่อยวาง คิดแค่ว่าทำดีได้ดี แล้วที่เหลืออย่าคาดหวังในการทำความดีนะทุกคน แล้วเวลาออกไปประกอบอาชีพ ไม่ว่าทำงานค้าขาย หรือ ทำธุรกิจออนไลน์ หรือทำงานออนไลน์ก็ช่าง ให้เราปล่อยวางในผลลัพธ์ทุกครั้งตั้งใจทำพอหลังจากเลิกงาน ให้เราปล่อยวางเหมือนเรา ไม่ยึดติดอะ เราไม่ยึดติดห่วง เราไม่ห่วงทรัพย์สมบัติ เราไม่ห่วง อะไรต่างๆ จะมีมากมีน้อยคือให้เราปล่อยวาง ให้เราอโหสิกรรมไม่หมดเลย คุณจะหลับแบบสบาย แล้วไม่พอ อธิษฐานอะไร คุณก็จะได้ทุกสิ่ง ตรงนี้มันเป็นถนนนะทุกคน รถมันผ่านไปผ่านมา คนผ่านไปผ่านมา อ่ะนะคะ ให้เราอธิษฐานแผ่บุญนะคะ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองนะคะ นิตยากรโสภา เอ่ยชื่อตัวเอง ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตโดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปุญญูขอบารมีที่รวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้จงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วสามแดนโลกธาตุนับแต่ อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพระพรหมโลกขั้นสูงสุด พระสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวาในหมื่นแสนโกฏิจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น และพญา พพญาเทวาธิราช พระเสือเมือง พระทรงเมือง พระราหู พระเจ้ากรุงพาลีโอปติกะ แม่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสถ พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พระยาครุฑ พญานาค พร้อมบริวาร คนธรรพ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามมิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายอยู่ใน วนสังขาร สิบสามภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับพระมหากุศลบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว โดยเฉพาะ โดยทั่วทุกตนทุกทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดแล้วก็นี่เป็นสัพเพสัตตานะ เหมือน เอาโห ส่วนแผ่บุญกุศลให้ แต่มันเป็นคำภาษาบาลีนะคะทุกคน สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลังปัตตาปัจเจตในในยะยังพลังอรหังตาในจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธัง อภิธามิธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ สวดสามจบ อืม คือคลิปมันยาวแล้วทุกคน ถึงไหนแล้ว กล่าว กล่าวเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในธุรกิจการงาน การเงินครอบครัวความรักการเรียนสุขภาพ และให้เกิดความสำเร็จในเรื่องที่ปรารถนาเร็วขึ้น เอ่ยชื่อตัวเองข้าพเจ้าชื่ออะไร นิตยากรโสภายอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุด ขออาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต โดยที่สุดบารมีรวมหลวงปู่ทวดตอนนี้พี่มีความสุขมากๆเลยนะคะหลวงปู่ดูหลวงพรหมวัดปัญญูพี่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้มีความสุขค้าขายดีเจอแต่เรื่องราวดีๆ ขอได้โปรดรวมกำลังแห่งบุญบารมีสิบทัศอันได้แก่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัตบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีของข้าพเจ้า เพื่อนำมาใช้เป็นกำลัง ให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง สิ่งอันใดที่ติดขัด ขอให้เกิดความคล่องตัว สิ่งอันใดที่คล่องตัวอยู่แล้ว ขอให้คล่องตัวยิ่งๆขึ้นไป อันหนึ่งขึ้นชื่อว่า ความอดอยาก ความลำบาก ความยากจน ความไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วย และการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ตราบจนเข้าปรินิพพานด้วยเถิด และโดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่องใดอ่ะ ลูกขออธิษฐานจิตให้มีความคล่องตัว คุณอยากค้าขายดีเหรอ วันนี้ขอให้ค้าขายดีขายหมด ถ้าลูกขายดีขายหมดลูกจะใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณทำเลยค่ะ คุณทำวันนี้คุณก็ได้วันนี้ค่ะ พี่ก็ขออธิษฐานจิตนะคะ นับจากนี้ไปลูกขอขายกระเป๋าดักทรัพย์ให้ขายดีได้ทุกวันขายได้วันละหมื่นวันละหมื่นอ่ะ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจออนไลน์ ไม่ว่าลูกหยิบจับอะไรมาขาย ก็ขอให้ลูกขายดีขายปัง มีผู้คนมากมายมาสนับสนุนสินค้าของลูก ใครได้ใช้ก็เฮง ใครได้ใช้ก็ค้าขายดี ใครได้ใช้ก็เจอแต่เรื่องราวดีๆ สุขภาพดี เงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย มีแต่ผู้คนรักและก็เมตตาสนับสนุน นี่ค่ะ ทีนี้อธิษฐานแบบนี้ก็ได้ คุณต้องการอะไรระบุเลยว่าพี่นี่ก็ต้องการให้พี่ทำค้าขายอะไรก็ขายดี มีผู้คนรักและเมตตาสนับสนุนพี่ต้องการสิ่งนี้แค่นี้ ถ้าวันหนึ่งลูกประสบความสำเร็จได้ ลูกจะมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน แต่อันดับแรกค่ะ เราอย่ารอว่าเราจะประสบความสำเร็จเราค่อยมาช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ให้ทุกคนช่วยเหลือตั้งแต่ตอนนี้ ให้เรารู้สึกว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว เราช่วยคนอื่นก่อนค่ะ ถึงเวลามันประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ให้ตอนนี้ให้เราทำสร้างบารมีให้กับตัวเองก่อน อ่ะ สร้างบารมีให้ตัวเอง มันพี่นิดอะเคยสวดแล้วมาหลายวัน แล้วก็มันเกิดค้าขายดีจริงๆ ขายดีขายหมด มีแต่คนรักเมตตามาสนับสนุน ปรารถนาสิ่งไหนล่ะ ได้ทุกสิ่ง ขอแค่คิดถึงเขา ว่าเราอยากได้อะไรคือเราต้องการเงิน เราต้องการมีเงินมีอิสรภาพในชีวิตเราจะต้องการให้เราค้าขายดี เราอยากมีเงินที่เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงเลี้ยงแม่เราได้ เลี้ยงลูกเราได้ บอกยังไงสักอยากรวยค่ะพี่น้องอะ ก่อนที่เราจะรวยค่ะ เราจะรวยไม่ได้ หลวงพ่อสอนเราไว้ว่า ให้เราทำความดีก่อน คุณต้องสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองก่อน วันนี้จะรวยไม่ได้ถ้าไม่สร้างบารมีให้กับตัวเอง อ่ะ พี่นิด เสียง <laughs> ใช้น้ำเสียงไปเยอะนะทุกคน แล้วก็จะมีเราสวดอันนี้แล้วใช่ไหมอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ ให้เราอุทิศส่วนกุศลค่ะ มันเป็นคำบารมีบารมีหรือว่าสัตว์พีสัตตานั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยนะคะ แล้วก็ มันยาวอ่ะ คือจำไม่ได้ในสมุดธรรมะ ให้เราขออโหสิกรรมให้ทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าใครก็ช่างกรรมใดที่ลูกเคยอาจจะเคยพลาดพลั้ง ไปพูดกล่าวถึงใครก็ช่าง ขอจบกรรมตั้งแต่ชาตินี้ บางทีเราอาจจะไม่สามารถที่ไปขออโหสิกรรมกับเจ้าตัวได้ แต่ที่สำคัญถ้าพ่อแม่ยังอยู่นะคะ หรือญาติพี่น้อง หรือใครที่เราเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ถ้าเราสามารถโทรค่ะ ไปขออโหสิกรรมให้กับเขาได้ อโหสิกรรมเลยค่ะ คุณจะปลดล็อกล็อกกรรมให้กับตัวเองจริงๆค่ะ บทหลวงหลวงตาสอนเนี่ย พี่อ่านธรรมะเนาะ รวยชาตินี้แหละ ถ้าทำบุญได้ชาตินี้ก็รวยชาตินี้ ไม่ต้องรอรวยชาติหน้า ขนคิงลุกค่ะทุกคน จริงๆแล้วการทำความดี ไม่ต้องให้ ไม่ต้องหวังว่า ต้องทำให้ใครเห็นอะไรก็ได้ ไม่ต้องหวังว่าเฮ้ยใครจะมาให้อะไรเรา แต่เราตั้งใจให้ เราตั้งใจทำ แล้วถึงเวลามันจะได้มันก็ได้ เพราะเราฝึกเองทำเอง เราได้หนังสือเนี่ยมันไม่ใช่ความ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันถึงได้มาเจอหนังสือเล่มนี้แน่นอน มีแม้กระทั่งคาถาเงินล้านค่ะ พี่ใช้เสียงเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะตัดคลิปตัดต่อเอาค่ะ เพราะว่าคลิปมันยาวมาก สิบเจ็ดวินาทีแล้ว เราก็จะแบ่งปันเสมอเนาะคาถาเงินล้าน คาถาเงินล้านของพ่อลิงดำนะคะ สวดสามจบเก้าจบ ทำให้เจริญทรัพย์เงินทองไม่ขาดมือ ถ้าคุณท่องสัมปติฉามีนาศักสิโมพรมมาจะมหาเทวา คุณอุปสรรคอะไรอ่ะ คุณจะผ่านไปได้ทุกสิ่ง ถ้าคุณท่องคาถาเงินล้าน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ณตอนนี้ คือเขาเรียกว่าอะไร เพราะเราปรารถนาที่อยากจะมีเงินล้านเนาะ แล้วอยู่ดีเราก็ไปได้ไปเจอคาถาเงินล้าน เราสวดเป็นประจำ เรารู้สึกว่า เราพอใจ ที่เรามีเงินเท่านี้ แต่เราคิดว่าเราอ่ะมีเงินล้าน ไม่ว่าวันนี้เราจะมีเงิน ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ร้อยบาท พันบาท แต่เรารู้สึกว่าเรามีเงินล้าน <coughs> เรารู้สึกว่าเรามีเยอะ เรามีเยอะพอที่ จะไปช่วยคนอื่นได้ คือใจเราอะ ใจเรามีเยอะ คนสำเร็จจะสอนเราแบบนี้เสมอนะทุกคน อ่ะ เขาจะสอนเราเสมอว่า วันนี้คุณจะสร้างบารมีให้กับตัวเองอ่ะ มีแค่หัวใจ คุณก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ ไม่ต้องมีเงิน ถึงกับเป็นล้าน ร้อยล้าน ถึงจะมาช่วยเหลือคนอื่น แค่วันนี้เราสามารถช่วยให้เขามีรายได้ในโลกออนไลน์เนี่ยได้ ก็นั่นคือความดีของคุณแล้ว หรือวันนี้คุณสอนให้เขารู้ว่าเฮ้ยทำยังไงวะ ค้าขายดีอ่ะ ตอนนี้ทำไมเรา วันนี้เราทำให้เขามีความสุขได้ เข้าใจหัวอกของคนที่เคยทุกข์ใจ เฮ้ย คุณไม่ คุณไม่เคยทุกข์ใจ คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาทุกข์ใจ โอ๊ย ไม่รู้เสียงดังไปถึงในห้องด้วย คุณไม่รู้หรอกว่าเวลาเขาทุกข์ใจแล้วอ่ะ เวลาเขาออกจากความทุกข์ไม่ได้อ่ะ มันจะทำยังไงดี เนาะ เนี่ยแหละ เราออกมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ครูบาอาจารย์สายกดแรงหลุดกฎจักรวาลเขาจะสอนเราเสมอว่า วันนี้หนูอยากสร้างบารมีใช่ไหม หนูอยากทำความดีใช่ไหม หนูไม่ต้องมีเงินสักบาทหนูก็ทำได้ ไม่ต้องเกี่ยวกัน วันนี้เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งให้ยิ่งได้รับ คุณให้ออกไปก่อน แล้วคุณจะได้เหมือนตัวเราอยากออกไปค้าขายใช่ไหม เราสวดอันเนี้ย เราบอกเลยว่าเราสวดคาถาเงินล้าน เราสวดอันเนี้ย แล้วเราค้าขายดี ไม่รู้ผู้คนมาจากไหนมาซื้อสินค้าเรา แล้วเราก็ใช้ความเชื่อเนี้ยว่าจักรวาลอ่ะ จะส่งผู้คนมากมายมาสนับสนุนสินค้าเราแน่นอน ไม่ว่าเราขายอะไร แล้วมันก็ได้นะคะ เห็นไหมจักรวาล confirm ลมมาแรงมาก ขอบคุณลมมากๆ รัก รักจักรวาลนะคะ รักพระ พระแม่ธรณี รักลม รักแสงแดดนะคะ เพราะทุกครั้งเวลาเดินไปบนพื้นที่อย่างเงี้ย เราจะขอบคุณเสมอว่าเราขอบคุณพระแม่ธรณีนะ ที่ให้ลูกยืนขายบนพื้นที่นี้ฟรีๆ อ่ะ สมมติว่าพี่ไปขายของใช่ไหมหน้าปากซอยเนี่ย ที่ตรงนั้นอ่ะ จริงๆอ่ะเขาต้องเสียค่าที่แพงมากนะทุกคน แต่เราขออนุญาตอ่ะ ให้เราได้ขายฟรีโดยที่พวกเขาไม่พูดอะไรกับเราเลย เราก็ไม่สนใจด้วยว่าใครจะพูดยังไง เราไม่ได้สนใจไง เราสนใจแต่ว่าเราจะตั้งออกไปตั้งใจทำมาค้าขาย ให้ครอบครัวเรารอด ให้ครอบครัวเรามีอยู่มีกินดีเอาตัวรอดให้ได้ เราก็จะทำเหมือนกัน ขายของออนไลน์เนี่ย เรามาทำเราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นหรือออกมาทำคลิปอะไรช่วยเหลือผู้คนอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่ที่แรก เราก็ไม่ได้พูดเก่ง คือเขาเรียกว่าอะไร เราเรียนรู้เอาเองลงมือทำเลย แล้วก็บวกกับความรู้ที่ครูให้มา มันก็จะอยู่ในสมองเรานี่แหละ ที่เราไปเรียนรู้มามากพอ ให้ไปก่อน ยิ่งให้ยิ่งได้รับให้เราคิดแบบนี้ค่ะทุกคนวันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้นะ ส่วนพระคาถาเงินล้านเดี๋ยวมาอัดอีกคลิปหนึ่งค่ะนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ก็อีกอย่างสำคัญอีกอย่างหนึ่งอ่ะ สิ่งหนึ่งที่สายกดแรงดุดกดจักรวาลหรือสายมูนะคะ ห้ามทำค่ะนะ แล้วแต่คือเป็นความเป็นมันจริงๆค่ะ ถ้าทำมันผิดกฎค่ะนะคะหนึ่งถ้าวันนี้ ลูกกำลังมากวนโอ้ยเรา ถึงแม้ว่าเราอยากจะด่าเขา แต่คุณห้ามโกรธนะ ถ้าเราโกรธขึ้นมาคือผิดศีลทันที หรือ คนรอบข้างกำลังอาจจะนั่งนินทาเรา แล้วเราเอาจิตของเราเนี่ย ไป สั่นคลอน กับเขาบอกเลยว่าคุณขออะไรคือแคนเซิลค่ะ อ่ะ คือปล่อยวางไม่ต้องไปสนใจใครค่ะ หรือลูกผัวก็ช่างอ่ะผัวกำลังแบบบ่นให้ หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องไปทะเลาะกัน ไม่ต้องมาเถียงกับเขา เขาอยากจะบ่นเราปล่อยให้เขาบ่นไปอ้าว เรา อยู่ในศีลในธรรมของเราต่อไป เพราะว่าถ้าเราไม่ทำ ครอบครัวเราก็ไม่รอดค่ะทุกคน วันนี้คุณอยากให้ครอบครัวคุณรอดใช่ไหม คุณอยากให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นใช่ไหม คุณอยากจะสุขภาพดีการงานการเงินรุ่งเรืองเฟื่องฟูใช่ไหม คุณต้องทำค่ะ ต้องทำ ต้องทำให้ได้ ปล่อยวาง ไม่ใส่ใจใครทั้งสิ้น ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด แค่นี้ค่ะ จักรวาลพร้อมจะร่วมมือกันค่ะ สนับสนุนเราแน่นอน คนดีต้องได้ดี คนดีก็ต้องเจอคนละดีๆค่ะ คน คนที่เขา ชอบทำบุญทำทาน ค้าขาย ถือศีลห้า ในโลกใบนี้เยอะมากนะ ผู้หลักผู้ใหญ่อะ พี่เชื่อว่าอย่างนั้นน่ะ เหมือนเรายังชอบทำบุญทำทานเลย เขาเรียกว่าศีลเสมอกันจะได้เจอกัน วันนี้ทุกคนค้าขายอะไรก็ช่าง มัน มันมีเจ้าของ มีเจ้าของอยู่แล้ว อย่าคิดว่าวันนี้เราขายเนี่ย ใครจะมาซื้อเรา เราคิดแบบนั้นได้แบบนั้น เราลองคิดว่าวันนี้ ในประเทศไทยเนี่ย หรือทั่วโลกอ่ะ ที่เขารู้จักมณีนพเก้า รู้จักเกือกม้าเนี่ย เยอะแยะมากมาย เราต้องขายดีขายปังแน่เลย ให้เราคิดเราเชื่อแบบนี้ แล้วเราจะขายดีขายปัง หรือสินค้าต่างๆก็ช่าง ไม่ว่าเราจะขายอะไร ให้เราเชื่อว่ามีคนรักมีคนชอบ และเราจะได้ขาย เหมือนการทำความดีเนี่ย เราทำแล้วก็แล้วไป ทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยได้ความสุขแหละ ที่ได้ช่วยคน เราไม่บังคับให้ใครมาเชื่อเรา เราไม่คาดหวังว่าใครจะมาทำกับเรา หรือใครจะมาซื้อเราหรือเปล่า ไม่มาซื้อก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส อะ อะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ คือการให้ ให้จากหัวใจ ให้จริงๆเลย อ่ะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ฝึกเป็นประจำ ไม่ใช่ฝึกวันเดียวแล้วจบนะ คุณต้องสวดทุกวัน สวดเช้า สวดเย็น เอาที่คุณว่าง ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่ได้ของขวัญจากจักรวาล แต่ถ้าทำได้ เงินทองจะไหลมาเทมา แบบคุณไม่ตั้งตัว หลวงพ่อลิงดำ หลวงพ่อโตสอนเสมอว่า หรือครูบาอาจารย์พินิจนะ อาจารย์ครูสิตา หรือผู้คนอาจารย์ต่างๆที่สอนขอบคุณมากๆเลย ที่อย่างน้อยให้เราได้ลุกขึ้นมาทำความดี ครูลุงสอนว่าวันเนี้ยหนูไม่มีเงินสักบาทเลยอะแต่หนูอยากสร้างบารมีทำบุญหนูทำจะทำยังไง ครูว่าออกมาให้อะไรก็ได้ที่เรามี นี่เราก็มี เรามารู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราให้แบบนี้ก็ได้ เรามีความรู้ในการขายของอะไร เรามาให้แบบนี้ก็ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าบารมีของเราค่ะทุกคนไปแล้วจ้ะไปอีหลีแล้ววันนี้ ขอให้คนออกมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะ มาแค่หัวใจค่ะ ใครที่สนใจอยากจะทำนะคะ inbox เข้ามาหาพี่นิดได้เลยค่ะ หรือ add ไลน์มามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง จ้ะ